เลิกเที่ยง อืม ไม่ใช่สิ เจ็ดโมงถึงเที่ยง แล้วก็เริ่มงานอีกทีหนึ่ง บ่ายสองครึ่งถึงสามทุ่มครึ่ง ทำสองกะวันนี้ งานหน้าร้อน เมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนู้น แต่ร้อนมากเลยตรงแสงแดด ตรงนั้นเป็น อะไรนะ แม่น้ำนั่นนะ วันนี้เพิ่งร้อน ก็เลยเปลี่ยนมานั่งข้างใน แล้วข้างในนี้ก็เป็นที่ทำงาน ล็อกยาวมาก เขาไม่ให้ถ่ายนะนะ เป็นสิทธิส่วนบุคคล เดี๋ยวเข้าไปนอนเล่นในห้องพัก ก็ ล็อกเก็ตอันที่สอง บางคน อยากเอากระเป๋าตังค์ อะไรที่สำคัญมาไว้ข้างบนก็ได้ แล้วก็จะมีล็อกเก็ตข้างล่างแต่งตัว กินข้าวตรงนี้ได้ แล้วก็นั่ง หรือว่านอนก็ได้ แต่วันนี้ฉันจะนอน ฉันจะเปิด ขอเปิดหนักๆหน่อยนะ จะนอนพักผ่อน ไม่ต้องซื้อให้อ่านด้วย ปวดหลังค่ะ โอ้ยมีที่ชาร์จแบตตรงนี้ด้วยลุงนี้น่าเอาที่ชาร์จแบตมา ไม่ได้เอามา เริ่มงานบ่ายสองครึ่ง นี่ก็หมดชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะ